ไผ่ก็รักปอนนะคะ ปอนห้ามทำผิดสัญญากับไผ่อีกแล้วนะ
ครับ
ปอน ปอนมาหาไผ่เดี๋ยวนี้ ฉันคบกับผู้ชายคนนี้มาเจ็ดปี เรารักกันมาก แต่สุดท้ายเขาก็เผลอไปมีอะไรกับเด็กฝึกงานที่ออฟฟิศ ในงานเลี้ยงปีใหม่ของบริษัท แต่เขาบอกกับฉัน มันเป็นแค่ความผิดพลาด ปอนเขารักฉันคนเดียว ปอนมาขอให้ฉันให้อภัยเขา ให้โอกาสเขาอีกครั้ง
ไผ่ครับ ปอนขอบคุณไผ่มากนะครับ ที่ไผ่ให้อภัยปอนนะ ปอนสัญญาว่า ปอนจะไม่ทำผิดกับไผ่อีก แล้วปอนจะรักไผ่แค่คนเดียวนะครับ
ไผ่ก็รักปอนนะคะ ปอนห้ามทำผิดสัญญากับไผ่อีกแล้วนะ
ครับ ไผ่ ทำไมแชทที่ผมคุยกับลูกค้าที่ชื่อจินน่ะหายไปหมดเลยอะ
ไผ่เป็นคนลบเองค่ะ ถ้าปอนอยากให้ไผ่เชื่อใจปอน ปอนก็ไม่ต้องมีเพื่อนผู้หญิงในเฟซทั้งหมด แค่นี้ ปอนทำให้ไผ่ไม่ได้เหรอคะ
ได้ครับได้ครับ ฮัลโหลครับไผ่ว่าไงครับ
ทำไมพี่ปอนรับสายช้าจังคะ อยู่กับใคร
อ๋อพอดีเมื่อกี้พี่ประชุมอยู่อะครับเนี่ยพอประชุมเสร็จก็รีบออกมารับโทรศัพท์ไผ่เลยนะ
ไผ่ไม่เชื่อ ไหนพี่ปอนลองเปิดกล้องคุยกับไผ่สิ
ก็ได้ครับ นี่ไงครับไผ่เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าผมอยู่ที่ออฟฟิศทำงานอยู่ไม่ได้ไปวุ่นวายกับใครเลยนะ
โอเคค่ะ ไผ่เชื่อแล้วค่ะ งั้นเย็นนี้พี่ปอนจะกลับมากินข้าวกับไผ่ไหมคะ
อืมคืนนี้ผมคงกลับดึกอะครับ ไผ่ทานก่อนเลยนะเพราะว่าผมมีนัดคุยงานกับลูกค้า ยังไงเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะไผ่ ดีผู้จัดการเรียกแล้ว
ค่ะ วันนี้เหนื่อยไหมคะปอน
นิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เพลียๆวันเนี้ย
ปอน ปอนมาหาไผ่เดี๋ยวนี้
ไม่ไผ่มีอะไรบ้าง ทำไมมันมีอะไรอ่ะ
หลักฐานมันชัดเจนอย่างเงี้ย
มันไม่มีอะไรจริงไผ่ ผมอธิบายได้ไผ่มัน มันมันไม่ได้มีอะไรเลย
พี่เก็บเสื้อผ้าของพี่แล้วออกไปจากบ้านไผ่เดี๋ยวนี้นะ แล้วจบกัน
มันไม่มีอะไรจริงไผ่ พี่ไม่ได้นอกใจไผ่จริงไผ่ ผมไม่ได้ทำจริงไผ่ ไผ่ ไผ่ผม โถ
ขอโทษนะปอน ที่ไผ่ไม่สามารถเชื่อใจปอนได้อีก ขอโทษจริงๆ แต่โชคดี ที่ฉันปฏิเสธเขาไป ไม่ยอมยกโทษให้เขา เพราะฉันคงไม่อาจก้าวข้ามความหวาดระแวง และกลับมาเชื่อใจเขาได้อีก และคงต้องทำเหมือนกับสิ่งที่ฉันกำลังคิดอยู่ ความไว้ใจที่ถูกทำลายไปแล้ว มันก็ยากที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ การไม่ยึดติดความสัมพันธ์ และก้าวต่อไป คงเป็นทางออกที่ดีที่สุด สำหรับเราแล้วแหละ